นาคาคีรีแห่งเงาจันทรา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก่อนที่มนุษย์จะสร้างอาณาจักรและแบ่งแยกดินแดนเป็นของตนเอง โลกยังคงปกคลุมด้วยเวทมนต์และอำนาจแห่งธรรมชาติ ท่ามกลางผืนป่ากว้างใหญ่ มีดินแดนลึกลับแห่งหนึ่งที่ถูกเรียกขานว่า เงาจันทรา ป่าดึกดำบรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะมีตำนานกล่าวขานถึงสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตนหนึ่ง ซึ่งเฝ้าดูแลและปกป้องดินแดนแห่งนี้ ณ ใจกลางป่า มีทะเลสาบต้องห้ามที่ผิวน้ำดำสนิท ราวกับซ่อนความลับบางอย่างไว้เบื้องล่าง มันเป็นสถานที่ที่ไม่มีมนุษย์คนใดกล้าย่างกราย เพราะเชื่อกันว่ามีงูศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ที่นี่ งูตนนั้นมีชื่อว่า นาคาคีรี สิ่งมีชีวิตโบราณที่เกิดขึ้นพร้อมกับดวงจันทร์ และมีอำนาจควบคุมพลังแห่งรัตติกาล กล่าวกันว่า นาคาคีรีถือกำเนิดขึ้นในยุคแรกของโลก มันไม่ได้เป็นเพียงงูธรรมดา แต่เป็นวิญญาณแห่งป่าต้องห้าม สร้างขึ้นจากพลังของเทพแห่งจันทรา เกล็ดของมันดำสนิทเหมือนเงา ดวงตาส่องแสงสีเงินดุจพระจันทร์เต็มดวง และเมื่อมันเคลื่อนไหว ผืนดินก็จะสั่นสะเทือน นาคาคีรีมีหน้าที่รักษาสมดุลของธรรมชาติ คอยเฝ้าดูแลแม่น้ำ ต้นไม้ และสรรพสัตว์ มันสามารถมอบพรให้แก่ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ แต่ก็สามารถนำความพินาศมาสู่ผู้ที่ละโมบ และมุ่งหวังจะช่วงชิงพลังของมัน ตำนานเล่าถึงยุคหนึ่งที่อาณาจักรมนุษย์รุ่งเรืองขึ้น ผู้ปกครองในขณะนั้นปรารถนาจะเป็นอมตะ และได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับนาคาคีรีว่า หากได้เกล็ดของมันมาสร้างเป็นเครื่องราง ก็จะสามารถมีชีวิตเป็นนิรันดร์ ราชาแห่งอาณาจักรจึงส่งกองทัพนักรบเข้าป่าต้องห้ามเพื่อล่าตัวนาคาคีรี นักรบเหล่านั้นเดินทางเข้าไปในป่า สังหารสัตว์ป่าและเผาทำลายต้นไม้ พวกเขาใช้เวทมนต์ต้องห้ามสะกดพลังของนาคาคีรี และกักขังมันไว้ใต้ทะเลสาบดำ การกระทำของพวกเขาได้ทำให้สมดุลของธรรมชาติพังทลาย ป่าต้องห้ามที่เคยอุดมสมบูรณ์เริ่มเหี่ยวเฉา สัตว์ป่าล้มตาย แม่น้ำแห้งขอด และภัยพิบัติก็เริ่มต้นขึ้น แม้ว่านาคาคีรีจะถูกจองจำ แต่มันไม่ได้ถูกทำลายจนหมดสิ้น วิญญาณของมันยังคงอยู่ใต้ผืนน้ำ และรอเวลาที่จะได้รับการปลดปล่อย มีคำทำนายหนึ่ง ถูกจารึกไว้ในวิหารเก่าแก่ของอาณาจักร มันกล่าวว่า วันหนึ่ง เมื่อรัตติกาลทับซ้อนกับแสงจันทร์ จะมีผู้ที่ถูกเลือกปรากฏขึ้น บุคคลผู้นั้นจะมีพลังที่สามารถทำลายพันธนาการของนาคาคีรี และตัดสินชะตาของโลก ว่าจะปลุกพายุแห่งรัตติกาลให้กลืนกินทุกสิ่ง หรือจะคืนสมดุลให้แก่ธรรมชาติอีกครั้ง หลายศตวรรษผ่านไป มนุษย์เริ่มลืมเลือนตำนานนี้ไปทีละน้อย พวกเขาสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ขยายอำนาจของตนไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจว่าธรรมชาติกำลังเสื่อมโทรมลง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้ป่าต้องห้าม มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อลาลิน เธอเป็นเด็กกำพร้า เติบโตมากับคำเล่าลือเกี่ยวกับป่าศักดิ์สิทธิ์และงูแห่งเงาจันทรา แต่เธอกลับรู้สึกหลงไหลในเรื่องราวเหล่านั้นเสมอ ลาลินมีสิ่งที่แตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ นั่นคือ สัญลักษณ์รูปพระจันทร์เสี้ยวบนหน้าผากของเธอ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไป ทุกครั้งที่เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าในคืนพระจันทร์เต็มดวง เธอมักรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังรอคอยเธออยู่ คืนหนึ่ง ขณะที่เธอนอนหลับ เธอได้ยินเสียงแปลกประหลาด เสียงนั้นฟังดูเศร้าแต่ทรงพลัง ราวกับเป็นเสียงที่มาจากอดีตอันไกลโพ้น เช้าวันต่อมา เธอถูกกระตุ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น และตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าต้องห้าม ลาลิน เดินทางผ่านต้นไม้สูงใหญ่ สัมผัสได้ถึงสายลมเย็นที่พัดผ่าน และเธอก็มาถึงทะเลสาบดำ ผิวน้ำสะท้อนภาพของเธอและดวงจันทร์บนฟากฟ้า ทันใดนั้น ผืนน้ำเริ่มไหว กระแสพลังบางอย่างทำให้ผืนดินสั่นสะเทือน เกล็ดสีดำค่อยๆโผล่พ้นน้ำออกมา ดวงตาสีเงินส่องแสงจ้องมองเธอ ลาลินรับรู้ได้ถึงพลังของสิ่งมีชีวิตโบราณที่อยู่เบื้องล่าง และเธอก็เข้าใจในทันทีว่า เธอคือผู้ถูกเลือก เมื่อเธอเอื้อมมือแตะผิวน้ำ แสงสีเงินพุ่งขึ้นจากทะเลสาบ พันธนาการของนาคาคีรีถูกทำลาย มันเลื้อยขึ้นจากน้ำอย่างสง่างาม และเงาของมันทอดยาวไปทั่วท้องฟ้า พลังของนาคาคีรีไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธแค้นอีกต่อไป มันได้รับอิสรภาพ และเลือกที่จะกลายเป็นพลังแห่งแสงสว่าง แทนการทำลายล้าง ป่าต้องห้ามที่เคยแห้งแล้ง เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ต้นไม้ผลิใบ สายน้ำไหลอีกครั้ง และเสียงนกเสียงสัตว์ก็ดังก้องไปทั่ว ชาวบ้านที่เคยหวาดกลัวตำนานนี้ ต่างตกตะลึงเมื่อเห็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ พวกเขาตระหนักได้ถึงความผิดพลาดของบรรพบุรุษ และเริ่มให้ความเคารพต่อธรรมชาติอีกครั้ง จากวันนั้นเป็นต้นมา ผู้คนเชื่อว่า นาคาคีรีไม่ได้จากไป มันได้กลายเป็นแสงแห่งจันทร์ คอยเฝ้าดูโลกจากเบื้องบน และในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง หากมองไปบนท้องฟ้าอย่างตั้งใจ จะเห็นเงาของงูศักดิ์สิทธิ์ทอดยาวอยู่เหนือเมฆ ลาลินเองก็หายตัวไปในวันเดียวกัน ไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลย แต่บางคนเชื่อว่า เธอไม่ได้หายไปจริงๆ เธอได้กลายเป็นดวงดาวที่อยู่เคียงข้างนาคาคีรีตลอดกาล